สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมปื๊ด PRO คนดีคนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตอนที่นำเงินไปลงทุนนะครับ ก็ รายได้ที่แบ่งมา 30% เดือนนี้ก็จะได้870 บาทนะครับสำหรับ เดือนนี้ผมจะเอาไปลงทุนอะไร ก็เดี๋ยวอดใจรอสักครู่ครับ ก่อนที่จะ รู้ว่าผมลงทุนอะไร ก็อยากให้มาฟังประโยชน์สาระดีๆสักนิดหนึ่ง ซึ่งที่ปกติแล้วจะไม่ค่อยจะมีนะครับ ก็ถ้าจากคลิปที่แล้วที่ผมเอาไปลงทุนในหุ้นนะครับ ก็มีข้อแนะนำที่ ให้หาความรู้เพิ่มเติมที่ ต้องศึกษามีทั้งเทคนิคมีทั้งฟังแล้วเวียนหัวแบบ ดูแล้วไม่ใช่ทางมันมีง่ายกว่านั้นไหม มันมีง่ายกว่านั้นนะครับ ก็คือคลิปนี้ ผมจะไปลงทุนกับอะไรนั้น ติดตามชมได้เลยนะครับ ครับผมก็จะมาลงทุนในกองทุนนะครับสำหรับกองทุนคืออะไร กองทุนก็คือการระดมเงินลงทุนจากคนจำนวนมาก นำไปจดทะเบียนเพื่อตั้งเป็นกองทุนนะครับ โดยมีผู้จัดการกองทุนนำเงินไปลงทุน ในสินทรัพย์ต่างๆตามนโยบายของแต่ละกองทุน แล้วนำผลตอบแทนมาเฉลี่ยคืนให้กับผู้ลงทุน เดี๋ยวผมอธิบาย ให้ฟังสั้นๆนะครับ ก็คือ จะมีการนำเงินมารวมกันจากหลายๆคนนะครับ ก็แล้วก็ไปจดทะเบียน แล้วจะมีผู้จัดการกองทุนนะครับ ที่เขาจะนำเงินเราเนี่ยไปซื้อไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ แล้วเมื่อได้กำไรแล้วก็ถึงจะมาแบ่งให้ ก็จะคล้ายกับการที่เราซื้อหุ้นนะครับ แต่อันนี้จะมีคนไปซื้อให้เรา แล้วถ้าได้กำไรเขาก็จะแบ่งไปเป็นค่าบริหารกองทุนนั่นเองครับ บางคนจะสงสัยแล้วเขาทำแบบนั้นแล้วเขาจะได้ประโยชน์อะไรก็คือเขาก็จะได้ค่าบริการค่าดำเนินงานกองทุนนะครับ แต่ละกองทุนก็มีค่าดำเนินงานที่ต่างกันออกไปครับ ข้อดีของกองทุนนะครับ ข้อดีของการลงทุนในกองทุนมีอะไรนะครับ ก็คือ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นลงทุนนะครับ เพราะมีผู้จัดการกองทุน ก็อย่างที่อธิบายไป ผู้จัดการกองทุนคนนี้เขาก็จะมีความรู้ความสามารถที่ศึกษามาดีกว่าเรามีทีมงานที่คอยหาข้อมูล ดูกราฟดูอะไรแทนเราหมดเลย มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ในการดูกราฟวิเคราะห์ข่าว ก็ เหมาะกับผู้ที่เริ่มต้นที่อยากจะลงทุนแต่ยังไม่มีความรู้ก็ลงทุนผ่าน กองทุนได้นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาติดตามข่าวสารนั่นแหละครับ ก็มีผู้จัดการกองทุนช่วยดำเนินการให้นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีเงินน้อย ผมยกตัวอย่างให้ฟัง คือสมมุติถ้าผมมีเงินอยู่ สมมุติถ้าผมจะซื้อหุ้นนะครับ ยกตัวอย่างเป็น Advance นะครับ หรือ AIS ซึ่งมูลค่าก็หุ้นตัวหนึ่งก็ เป็นร้อยครับ หลักร้อยร้อย200 บาทนะครับ แล้วเขาก็บังคับให้ซื้อ200หุ้น ก็คือเงินที่เราจะลงทุนครั้งแรกก็ร้อยให้ ร้อย20,000นะครับ แล้วไหนจะมี อย่าง CPO อันนั้นตัวละ70 60 70ครับ ก็ 5,000 อีก 5,000 บาท แล้วปตท.เราก็อยากได้ด้วยปตท. 25 30ก็คือ ไปไปมาๆถ้าเกิดเราอยากกระจายความเสี่ยงซื้อหลายๆตัวเงี้ย ก็จะต้องใช้เงินที่เยอะ แต่ถ้าเราซื้อกองทุนนะครับ มันจะเป็นหน่วย ก็อาจจะไม่ได้ใช้เงินเยอะขนาดนั้น แล้วก็บางกองทุนนะครับ ใช้ลดหย่อนภาษีได้นะครับ ข้อควรรู้ก่อนลงทุนในกองทุนนะครับ ต้องรู้จักคำว่า NAV ครับ NAV คืออะไร NAV คือมูลค่าของหน่วยลงทุน ถ้าเป็นหุ้นก็เหมือนราคาหุ้นนะครับ อันนี้ก็คือราคา ของหน่วยแต่ละหน่วย สำหรับค่า NAV เราจะมาเทียบว่าอันไหนถูกอันไหนแพงโดยดูจากค่า NAV ไม่ได้ครับ อย่างสมมุติบางกองที่เขาขายหน่วยละ20 บาท เราจะไปบอกว่าแพงกว่าหน่วยละ10 บาท อันนั้นไม่ได้ครับ เพราะบางกองเขาอาจจะ ดำเนินการมานานแล้ว เปิดดำเนินการมานานก็จะมีการทบสะสมกำไรแบบนี้ก็มีครับ หรือเป็นแบบไม่จ่ายปันผลนะครับ ก็คือนำเงินกำไรเนี้ยไปซื้อหน่วยลงทุนเพิ่มไป ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติ ผมมีกองทุนครั้งแรกแรกเริ่มนะครับ มี100 บาท แล้วไปซื้อแล้วได้ปันผลมา 10 บาท ถ้าเป็นแบบที่จ่ายปันผลเขาก็จะ10 บาทนั้นอะ มาแบ่งเฉลี่ยจ่ายให้กับผู้ที่ลงทุนในกองทุน แต่ถ้าแบบไม่จ่ายปันผลอะเขาก็จะ10 บาทนะทบไปใน100สมมุติแต่ละหุ้น มีอยู่10 หุ้นนะครับหุ้นละ10 บาท แต่ละหุ้นก็จะขึ้นไปเป็น11 บาทแบบเนี้ยมันก็จะขึ้นไวกว่าพวกที่ไม่จ่าย พวกไม่จ่ายปันผลก็จะขึ้นน้อยกว่าพวกที่จ่ายปันผลนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ต้องมีผลตอบแทนและความเสี่ยงก็นั่นแหละครับผลตอบแทนก็มีแบบที่จ่ายปันผลและไม่จ่ายปันผลครับ ส่วนความเสี่ยงจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวรอดูหัวข้อถัดไปนะครับ หนังสือชี้ชวนนะครับแต่ละกองทุนก็จะมีหนังสือชี้ชวนให้อ่านก่อนนะครับ ก็คล้ายๆคู่มือการใช้ครับก็ประมาณว่า เงินกองทุนนี้ จะเอาเงินเราอะไปลงทุนในอะไรบ้างก็ต้องไปอ่านนะครับไม่ใช่ว่า ไปฟังเขามาอีกทีแล้วเราก็ซื้อตามเขา ทีนี้เราก็ไม่รู้ พอไม่รู้พอมัน เราลงทุนผ่านกองทุนเนี้ยมันก็เหมือนหุ้นเหมือนอะไรครับมันก็จะมีการ มูลค่าลดลงบ้างเพิ่มขึ้นบ้างนะครับในตามราคาของตลาดนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ศึกษาไปเลยเนี่ยพอราคาที่มันลดลงเยอะๆอย่างเงี้ยเกิดจากวิกฤตเงี้ยเราก็อาจจะเกิดความไม่มั่นใจแล้วขายไปก่อนทำให้เราอาจจะขาดทุนได้ครับถ้าเราไม่ศึกษาให้ดีก่อน แล้วก็ประเภทของกองทุนนะครับ ประเภทของกองทุนอะไรมีบ้างก็ ประเภทของกองทุนแบ่งได้ตามความเสี่ยงนะครับ ก็แบ่งเป็นความเสี่ยงระดับที่1กองทุนรวมตลาดเงินในประเทศ กองทุนรวมตลาดเงินในประเทศนี้ก็เป็นพวกแบบคล้ายๆพันธบัตรรัฐบาลนะครับโดยที่จะลงทุนไม่เกิน1ปี อันนี้ผลตอบแทนก็จะใกล้ๆเคียงกับที่ฝากประจำของธนาคาร แล้วก็ระดับ2นะครับกองทุนรวมตลาดเงินต่างประเทศก็อาจจะไปซื้อ พันธบัตรหรือไปถือ เงินของสกุลต่างประเทศนะครับอันนี้ก็ มีความเสี่ยงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ระดับ3ครับกองทุนรวมพันธบัตรรัฐบาลอันนี้ก็จะเป็นที่เกิน1ปีนะครับก็จะนานหน่อย ดอกเบี้ยอาจผลตอบแทนก็อาจจะเยอะกว่าแบบที่1แล้วก็ระดับที่4กองทุนรวมตราสารหนี้นะครับหรือหุ้นกู้ครับ ถ้าการกู้เงินนะครับแต่กู้โดยรัฐบาลอ่ะผ่านกองทุนนะครับเขาเรียกพันธบัตรแต่ถ้าเป็นบริษัทเอกชนที่มากู้ผ่านกองทุนเขาก็จะเรียกว่าหุ้นกู้ครับ แล้วก็ความเสี่ยงระดับที่5นะครับ ก็กองทุนรวมผสมตราสารหนี้กับตราสารทุนนะครับ ก็คือหุ้นกู้นะครับ แบบข้อที่4แล้วก็มี ไปซื้อหุ้นด้วย หุ้นก็ซื้อหุ้นรายตัวนะครับ อันนี้ก็จะเสี่ยงขึ้นมานิดหนึ่งแล้ว ระดับที่6กองทุนรวมตราสารทุนไทยและต่างประเทศนะครับ อันนี้ผมก็พิมพ์สั้นๆว่าไทยและเทศ ยกตัวอย่างก็เป็น SSF กับ SSFX นะครับ SSF SSFX นะครับ ก็จะเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย แต่ต้องถือตามกำหนด อันนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าประมาณ7ปีปฏิทินหรือเปล่า แล้วมีกำหนดซื้อนะครับ ว่าไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมนะครับ เพื่อที่นำเงินไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย ก็เหมือนได้กำไรอีกต่อนะครับ ระดับ7กองทุนรวมตามหมวดอุตสาหกรรม อันนี้ก็จะไปซื้อยกหมวดอุตสาหกรรมนะครับ ถ้าเป็นหุ้นธนาคารเนี้ยเขาก็จะไปซื้อหุ้นธนาคาร เกือบทุกธนาคารหรือทุกธนาคารไปเลย ถ้าไปซื้อหมวดโรงพยาบาลเขาก็จะไปลงทุนในโรงพยาบาลหรือพลังงาน บริษัทอสังหา ก่อสร้างอะไรพวกนี้เขาก็จะมีแยกเป็นหมวดหมวดเลยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบหรือแบบเห็นวิกฤตว่า อย่างน้ำมันลงมาเยอะมากๆเงี้ยก็อาจจะไปซื้อพลังงาน หรือถ้าแบบ อย่างตอนนี้ถ้าเข้ากับสถานการณ์บางคนคาดการณ์ว่าถ้ามีไวรัส เนี่ยมีวัคซีนนะครับที่ป้องกันโควิดได้แล้วก็ คาดการณ์ว่าหมวดโรงพยาบาลน่าจะขึ้นก็รีบซื้อไว้ตอนนี้อะไรประมาณนี้ครับก็มันมีซื้อเก่งเป็นหมวดหมวดเลยก็ซื้อยกแผงทุกธนาคารอะไรแบบนั้นทุกโรงพยาบาลแบบนั้นนะครับ แล้วก็ระดับ8ก็คือกองทุนรวมทางเลือกนะครับ อันนี้ก็ไปลงทุนในอสังหาน้ำมันหรือทองคำก็มีแยกนะครับกองทุนทองคำอะไรแบบนี้ ก็ สำหรับด้านซ้ายนะครับ1 ถึง 4เนี่ยก็คือผลตอบแทนจะน้อยแต่เงินต้นเราที่ลงทุนอ่ะก็จะ ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยลดลงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามาฝั่ง5เนี่ยจะมีการลดลงด้วย เพราะมันจะอิงกับดัชนี ตามราคาของโลกอะไรแบบนี้ครับอย่างน้ำมันอะไรพวกนี้ก็จะลดลง โอเคครับถ้าใครสนใจก็ลองไปหาอ่านข้อมูลได้เพิ่มเติมนะครับว่าตัวเองเหมาะกับ ระดับไหน ถ้าเบื้องต้นก็ลอง น้อยๆก่อนก็ได้นะครับเพื่อที่ได้รู้ว่าเวลาเงินเราลดลงไปเงี้ยเรามีความรู้สึกยังไงครับ ครับสำหรับเดือนนี้นะครับ ผมก็ไปลงทุนในกองทุนเปิด MSCI อันนี้ผมเซ็นเซอร์ชื่อเต็มๆไว้นะครับ ผมกลัวโดนผิด มันไม่มีลายเส้นที่เปิดเผยได้ เดี๋ยวจะเป็นการชี้นำก็เดือนนี้ผมก็ซื้อไป ตอนที่ราคาที่ซื้อ8บาท43สตางค์นะครับ ต่อหน่วย ซื้อ100หน่วยก็จะเป็น843บาทนะครับ สำหรับ Msci คืออะไร Msci ก็คือ ชื่อย่อมาจากบริษัท Morgan Stanley Capital International นะครับ คือบริษัทเนี้ย จะเป็นบริษัทที่ไปคัดเลือกหุ้นของแต่ละประเทศมา จัดให้ไว้สำหรับนักลงทุนต่างประเทศ สมมุติเราอยากลงทุนในประเทศจีนเนี้ย ถ้าเราจะไปหาข้อมูล รายบริษัทแต่ละบริษัทก็คงใช้เวลาแล้วก็ไม่มีความชำนาญ ก็จะมีบริษัท MSCI นะจะเป็นหน่วยงานกลางนะครับ ที่ไปดู ของแต่ละประเทศมาให้ไปคัดมาให้ โดยเกณฑ์คัดเลือกของเขานะครับ ก็จะเลือกหุ้นที่มีสภาพคล่องสูง free float ขั้นต่ำ 15% free float นี่ก็คือแบบ สมมุติบริษัทนั้นมี หุ้นทั้งหมด100หุ้นนะครับ ก็ขั้นต่ำต้องมี15หุ้นนะครับ ที่เอาออกมาให้ประชาชนเขาซื้อขายได้ แล้วก็ Market Cap คูณ Free Float ต้องมากกว่าเกณฑ์ที่กำหนด Market Cap ก็คือมูลค่าตลาดมูลค่าบริษัทนะครับ ส่วนของไทยต้องมากกว่า 250 ล้านดอลลาร์นะครับ ก็บริษัทที่เข้า เกณฑ์ของ Msci ของประเทศไทยก็มีหมด 33 บริษัทครับ เพราะฉะนั้นเงินเมื่อกี้ผม 840 กว่าบาทนั้นผมซื้อไป ก็เท่ากับผมเป็นมีส่วนหุ้น เป็นเจ้าของบริษัท 33 บริษัทนะครับ ตกบริษัทละ ไม่กี่สิบบาทนะครับ ไม่เป็นไรครับ สำหรับข้อแนะนำนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็ให้ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เผื่อผม พูดผิดขาดตกบกพร่องอะไร อาจจะเข้าใจผิดลองไปหาข้อมูลมาอ่านเสริมเพิ่มเติมอีกทีนะครับ แล้วก็เลือกกองทุนตามความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้นะครับ ก็อย่างที่กล่าวไป แต่ทางที่ดีก็ควรเริ่มต้นด้วยเงินเล็กเล็กน้อยๆหรือเงินเก็บที่ถ้ามันขาดทุนไปแล้วจะไม่ทำให้เราเดือดร้อนนะครับ แล้วก็ควรลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ทำไมต้องควรลงทุนอย่างสม่ำเสมอเอาไว้เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะมาบอกข้อดีของมันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ หวังว่าจะได้ความรู้ ไปไม่มากก็น้อย สำหรับมือใหม่ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็ลองคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมมาได้ครับถ้าผม ตอบได้ผมก็จะช่วยตอบถ้าตอบไม่ได้แล้วผมจะลองไป ช่วยหาข้อมูลมาตอบให้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับนะพบกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปลงทุนในอะไรหรือเป็นอะไรก็ ติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ